เป็นไงครับ
คือบอกเลยว่าเราไม่ได้เจอกันมานานมากนะครับสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง
ใช่
ปกตินี่คือถือว่านานมากๆนะครับที่
เกือบลืมหน้าแล้ว
ก็ เลยสั่งชิชิมากินนะฮะ
ครับผมนี่
ตอนนี้เขามีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากกินให้ดูนะ
สุดยอด
อืม ดีมาก
โหอร่อยมากเลยครับ ปกติกินอร่อยขนาดนี้ไหมครับ
โอ้ขนาดนี้ครับ
โอ้อร่อยกว่านี้เลยครับอืม
อืม คุณก็อร่อยหมดแล้วครับ
<laughs>
คุณจิมคุณจิม
ตอนนี้เขามี Delivery ถึงบ้านนะครับชิชิ
อืม
แล้วมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
บอกเลยว่าฟินทุกเมนูฮะดูดูดูนี่ก่อน
รสชาติระดับไคเซกิ
หนาหนามาเลย
หนามากจริง
อืมจิ้ม โชยุแล้วหน่อย
ไม่ใช่แค่ ปลาดิบนะครับ เขามีโรมีข้าวหน้าต่างๆนะครับ นี่มีสุกี้และชาบูด้วย
อืม
เอาละครับ อีมีพี่มัน ชอบสุกไม่สุกครับ
เอ่อชอบมีเดียมแรครับ
อ๋อถ้าดิบมากก็กินผมดีกว่า โคตรอร่อยอืม
อืมดูแลดี ดูเนื้อสิ
สวยงาม
โอ้โห ยอด
จุครับวันนี้
สุดยอด ยอด มากินกันให้ดูนะฮะ
กินกันให้ดูเลยเหรอ
ใช่ฮะ
แย่งมาครับ
ไหนเราขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
ขอคำ
อืมขอแบบสไตล์พี่มาวิน
ขอเป็นซาชิมิแล้วกันนะครับ
ครับพอดีคำไหมฮะ
ไม่ค่อยพอดีมันหนามาก มันใหญ่ครับ
ลุย
อืม
หืม
อืม
หืม ปึงปังปึงกัง
พี่มาวินเขากินเร็วนะ เขาเขากินบ่อย
ครับตอนนี้ชิชินะครับผม สั่งทุกเมนูเนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมชิชิมีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะบอกเลยว่า จริงจังแล้วก็อร่อยมากๆนะฮะผม